นิทรรศการไฟกันนะครับนี่ สวยมากเลย สวยทุกมุมเลยเห็นปะครับ คนก็เยอะ ต้องมา ไปด้วย กับน้องนิตรี ครับ การดอกไม้ ป่า ชมทีละส่วนของดอกไม้ โอ้ยบางอย่างมาถ่ายคลิปเลยปอ เนี่ย ป้ายังถ่ายได้เลย
เต็มเลย
อยากถ่ายบ้างอะนะ โอ้ลำบาก คน บอกโอ้ยสวยทุกมุมเลยครับ สวยไหม ใครคิดว่าสวยบ้าง เดินจุด จบแค่นี้ครับ สวัสดีครับ